ครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับรุ่น2หัวเตาพอดีลูกค้าได้สั่งเข้ามาเราก็เลยทดสอบเตาแล้วก็ทำคลิปให้คุณลูกค้าไว้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณลูกค้าที่ชมคลิปแล้วนะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเราให้เตาเกรด A ไปเลยนะครับพร้อมกับ ทดสอบเตาทุกตัวก่อนที่จะถึงมือลูกค้าหลังจากนั้นถ้าลูกค้ามีปัญหาเราก็สามารถคุยกันทาง Facebook ทาง LINE และก็ใช้โทรศัพท์โทรกันได้นะครับก็ชมคลิปเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับเชิญครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับเตาขนมครกรุ่นประหยัดนะครับ รุ่นนี้นะครับคุณลูกค้าได้สั่งเข้ามาเป็น2หัวเตานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทดสอบแล้วก็พร้อมส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็หัวปรับ รุ่นนี้ต้องใช้หัวปรับธรรมดานะครับหัวปรับธรรมดาแบบนี้นะครับห้ามใช้หัวเร่งนะครับแล้วเตาเราเนี่ยนะครับ ใช้เตาตาไก่นะครับแล้วก็เป็นรุ่นวาล์วโยกเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็เราก็พ่วงสายเกรด A ให้เลยนะครับข้างนอกทนแก๊สข้างในทนแก๊สข้างนอกทนน้ำมันนะครับนะฮะเป็นวาล์วโยกวาล์วโยกก็คือว่าเราจะได้รู้ว่าช่วงว่าเปิดเนี่ยเปิดหรือปิดเราจะรู้นะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับ เราปิดถ้าเปิดปุ๊บก็วิ่งมาหาตัวเรานะครับ ลองไฟเลยนะครับ เราจะลองไฟนะครับ สวยนะครับ ไฟสวยนะครับ ดูข้างนี้นะครับ คุณลูกค้านะครับมี สนใจก็โทรเข้ามานะครับเรายินดีส่งให้นะครับ พอดีนะฮะ ปุ๊บเปิดมาปุ๊บ ไฟสวยนะครับเนี่ยต้องใช้ไฟแบบนี้เลยนะครับเตาขนมครกเนี่ยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ มี แผ่นกระจายความร้อนนะครับ นะแผ่นกระจายความร้อน แล้วก็เบ้าขนมครก28 หลุมนะครับ แล้วก็ ฝาปิด นะครับนี่พร้อมใช้แล้วนะครับคุณลูกค้าครับเวลาที่เราจะใช้แผ่นกระจายความร้อนเตารุ่นนี้นะครับก็แนะนำว่าการจะวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยแนะนำให้จุดไฟก่อน นะครับ จุดไฟ อาจจะจุดตรงกลางก่อนนะครับจุดไฟก่อนแล้วก็เอาแผ่นกระจายความร้อนวาง นะครับแล้วก็ค่อยมาวางปรับวงนอกนะครับมันก็จะใช้ได้ ถ้าเกิดเราไปวางก่อนแล้วมาจุดเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้ปืนยิงแก๊สเราเนี่ยมันไม่ติด แก๊สมันก็จะสะสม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 ตรงนี้นะครับพอเราจุดปุ๊บมันก็จะระเบิดเราก็จะตกใจนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำแบบนี้นะครับก็ดูการดูแลรักษา ง่ายครับไม่มีวุ่นวายอะไรเลยนะครับเพราะว่าเตาตัวนี้เกรด A อยู่แล้วนะครับ นะฮะอย่างนี้เลยชุดนี้นะครับแล้วก็ฝาปิด นะครับชุดนี้ครับ ก็พร้อมใช้ทันทีเลยนะครับคุณลูกค้าดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้ชุด2หัวเตามี1หัวเตา2หัวเตา3หัวเตา4หัวเตานะครับแล้วก็มีอีกนิดนึงของเรามีรุ่นพิเศษนะครับกรณีที่ว่าเราอยากจะ เวลายกเนี่ยยกได้ทีละตัวเนี่ย เรามีอุปกรณ์ตัวนี้เพิ่มนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้เลยนะครับหรือจะมาสั่งทีหลังก็ได้นะครับเพราะรุ่นนี้สังเกตไหมครับมันจะประกบกันอย่างนี้นะครับพอเราจะยกปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องยกที2ตัวนะครับเราก็เอาออกได้เลยตัวนี้ครับไม่ต้องมาขันกิ๊บล็อกตัวนี้เพื่อให้สายมันหลวมนะครับนะเรามีแบบนี้เลยเป็นหัวเกลียวเลยนะครับก็ขอบพระคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ